สวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์ธรรมรักษ์ ศักดิสิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อเรื่อง เคล็ดลับหน้าเด็กดูอ่อนกว่าวัย 20 ปี ด้วยการล้างหน้า อายุ 73 แต่ดูเหมือนคนอายุ 50 ต้นๆเหรอครับ ใช่ครับ เรื่องจริง สวัสดีครับ ผมเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ที่ทำงานวิจัยเรื่องผิวพรรณมาตลอด 20 ปี อยู่ที่ย่านสุขุมวิทครับ เมื่อเดือนที่แล้วมีเรื่องที่น่าประทับใจมากเกิดขึ้นครับ มีคนไข้ของผมท่านหนึ่ง พาคุณแม่มาด้วย พนักงานที่คลินิกเห็นคุณแม่ของคนไข้ ก็เลยถามขึ้นมาว่า คุณป้าครับ ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่ครับ น่าจะประมาณ 50 ต้นๆ ใช่ไหมครับ ลูกสาวท่านก็ยิ้มแล้วตอบว่า คุณแม่ของฉัน ปีนี้อายุ 73 แล้วค่ะ พนักงานคนนั้นตกใจมากครับ จ้องมองคุณแม่ของคนไข้อยู่พักใหญ่ แล้วก็ถามอย่างระมัดระวังว่า ไม่ทราบว่าไปทำทรีทเมนต์อะไรมาบ้างครับ ดึงหน้าหรอครับ หรือว่าโบท็อกซ์ คุณแม่ท่านนั้นก็ยิ้มแล้วตอบว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แค่ล้างหน้าต่างจากคนอื่นนิดหน่อยเท่านั้นเอง ทุกท่านครับ คุณแม่ท่านนั้นไม่ใช่คนพิเศษอะไร ไม่ได้มียีนดีเป็นพิเศษด้วยครับ คุณแม่ของท่านเองก็มีริ้วรอยเยอะตั้งแต่ตอนอายุ 10 กว่าๆ พี่สาวของท่านที่อายุมากกว่า 2 ปี ก็ดูมีอายุอย่างเห็นได้ชัด แล้วทำไมคุณแม่ท่านนั้นถึงดูแตกต่างล่ะครับ ความลับมีเพียงหนึ่งเดียวครับ ก็คือวิธีการล้างหน้านั่นเอง วันนี้สิ่งที่ผมจะมาบอกทุกท่าน คือวิธีการที่ผมได้พิสูจน์แล้ว จากการรักษาคนไข้หลายพันคนตลอด 20 ปีที่ผ่านมาครับ ไม่ต้องพึ่งการทำทรีทเมนต์ ไม่ต้องใช้เครื่องสำอางราคาแพง ไม่ต้องทำเลเซอร์ เพียงแค่เปลี่ยนวิธีการล้างหน้าเท่านั้นครับ ก่อนจะเริ่ม ผมขออะไรอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลสุขภาพที่ผมอัปเดตทุกสัปดาห์ก่อนใครครับ ทุกท่านครับ เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ ไม่ว่าจะทาครีมแพงแค่ไหน ผิวก็ยังแห้ง พอแต่งหน้าเครื่องสำอางก็ไม่ติดทน ทุกครั้งที่ส่องกระจกก็รู้สึกเหมือนริ้วรอยจะลึกขึ้น ในห้องตรวจของผม ผมได้ยินปัญหานี้บ่อยมากครับ ทุกครั้งผมก็จะถามกลับไปว่า ปกติล้างหน้าอย่างไรครับ น่าแปลกที่คำตอบส่วนใหญ่จะคล้ายๆ กันครับ ล้างหน้าด้วยน้ำร้อนให้ผิวอิดๆ ใช้โฟมคลีนซิ่งฟองฟูฟ่องล้างหน้า สครับผิวสัปดาห์ละครั้ง ล้างหน้าเสร็จก็ใช้ผ้าขนหนูเช็ดแรงๆ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ เราพยายามจะทำความสะอาดผิวมากเกินไป เหมือนกับเราใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดทำความสะอาดอย่างนั้นแหละครับ แต่ผิวของเราไม่ใช่พื้นบ้านที่จะต้องทำความสะอาดด้วยเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ผิวหนังก็เหมือนสวนครับ ถ้าเรารดน้ำสวนมากเกินไป ต้นไม้ก็จะตาย ผิวหนังก็เช่นกันครับ ถ้าเราล้างหน้าแรงเกินไป ผิวก็จะถูกทำลาย ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง เป็นคุณป้าอายุ 68 ปีครับ ตอนที่ท่านมาครั้งแรก ผมรู้สึกสงสารมาก ผิวของท่านหยาบกร้าน แดง รูขุมขนกว้าง และขาดความยืดหยุ่นโดยสิ้นเชิง ท่านบอกว่าแต่งหน้าก็ไม่ติด เพราะมีขุยขึ้นตลอดเวลา ทาครีมเท่าไหร่ก็ยังแห้ง ผมจึงถามท่านเป็นอย่างแรกว่า คุณป้าล้างหน้าอย่างไรครับ คำตอบของท่านทำเอาผมตกใจเลยครับ ตื่นเช้ามาก็ใช้น้ำร้อนกับโฟมคลีนซิ่งตีฟองเยอะๆ แล้วก็ขัดหน้าแรงๆค่ะ รู้สึกสดชื่นดี ตอนเย็นก็ทำเหมือนเดิม สัปดาห์ละ2 ครั้ง ก็ใช้ใยบวบขัดผิวเพื่อผลัดเซลล์ผิวด้วยค่ะ ไม่งั้นจะรู้สึกว่าหน้าไม่สะอาด ในตอนนั้นเอง ผมก็รู้ได้ทันทีครับ ว่าท่านไม่ได้แก่ตามวัย แต่ท่านกำลังทำร้ายผิวของตัวเองมาตลอด 40 ปี ด้วยนิสัยการล้างหน้าที่ผิดๆ การกระทำที่ท่านคิดว่าเป็นการทำความสะอาดผิวอย่างหมดจด แท้จริงแล้วคือตัวการหลักที่ทำให้ผิวแก่ก่อนวัยครับ ผมจึงให้ท่านลองเปลี่ยนพฤติกรรมแค่ 3 อย่างเท่านั้นครับ ไม่ได้แนะนำให้ทำเลเซอร์ หรือใช้เครื่องสำอางราคาแพงเลย แค่ให้ลองเปลี่ยนวิธีการล้างหน้าเท่านั้นครับ 4 สัปดาห์ต่อมา เมื่อท่านกลับมาอีกครั้ง ผมเองก็ยังตกใจครับ ใบหน้าของท่านดูเปล่งปลั่งขึ้น รอยแดงลดลง และริ้วรอยเล็กๆ จางลงอย่างเห็นได้ชัด ท่านจับมือผมไว้แน่นแล้วพูดว่า คุณหมอคะตลอด 30 ปีที่ผ่านมา ผิวไม่เคยดีขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ แล้วตกลงอะไรคือปัญหากันแน่ครับทำไมการล้างหน้าที่เราตั้งใจทำถึงกลับไปทำร้ายผิวของเรา ผิวของเรามีสิ่งที่เรียกว่าเกราะป้องกันผิวครับ มันก็เหมือนกับมุ้งลวดที่บ้านเรานั่นแหละครับ ถ้ามีมุ้งลวดยุงหรือแมลงก็เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมครับ เกราะป้องกันผิวก็ทำหน้าที่เดียวกันครับ คือป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดี เช่น แบคทีเรียหรือฝุ่นละอองเข้ามาในผิวของเรา แล้วเกราะป้องกันผิวนี้สร้างมาจากอะไร ก็มาจากฟิล์มน้ำมันที่ผิวของเราผลิตขึ้นมาตามธรรมชาตินั่นเองครับ ฟิล์มน้ำมันบางๆนี้จะสร้างเกราะป้องกันเพื่อปกป้องผิวของเราครับ ปัญหามันเริ่มจากตรงนี้ครับ การใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้ามากเกินไป การล้างด้วยน้ำร้อน และการขัดถูผิว จะทำให้ฟิล์มน้ำมันนี้หลุดออกไปทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนั้น ผิวก็จะอยู่ในสภาวะไร้การป้องกันครับ เหมือนบ้านที่มุ้งลวดขาด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเกราะป้องกันผิวพังทลายลง อย่างแรก ความชุ่มชื้นในผิวจะระเหยออกไปครับ เหมือนถังน้ำรั่ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลังล้างหน้าเราถึงรู้สึกหน้าตึง อย่างที่ 2 แบคทีเรียหรือฝุ่นละอองจากภายนอกจะเข้ามาในผิวครับทำให้ผิวแดง คัน และเกิดปัญหาผิวต่างๆ ตามมา อย่างที่ 3 ผิวจะพยายามปกป้องตัวเองด้วยการผลิตน้ำมันออกมามากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราล้างหน้าอย่างดีตอนเช้า แต่พอตกบ่ายหน้ากลับมันเยิ้ม อย่างที่ 4 เมื่อผิวแห้งเป็นเวลานาน ชั้นขี้ไคลจะถูกทำลาย เส้นใยคอลลาเจนถูกทำลาย ความยืดหยุ่นของผิวลดลง และสุดท้ายก็เกิดริ้วรอยครับ กระบวนการทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวครับ แต่เมื่อนิสัยเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆ ใน 1 ปี คุณอาจจะแก่ลงไป 5 ปีได้เลย ดังนั้นผมจึงบอกกับคนไข้เสมอว่า การล้างหน้าไม่ใช่แค่การทำความสะอาด แต่เป็นกระบวนการรักษาครับ แล้วเราควรจะล้างหน้าอย่างไร ตั้งแต่นี้ไป ผมจะบอกเคล็ดลับ 3 ข้อ ที่ผมวิจัยมาตลอด 20 ปีให้ทุกท่านได้ทราบครับ เคล็ดลับแรกคือการล้างหน้าด้วยน้ำผึ้ง ในน้ำผึ้งมีส่วนประกอบที่น่าทึ่งอยู่มากครับ อย่างแรกคือเป็นสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ น้ำผึ้งมีคุณสมบัติดึงความชื้นในอากาศเข้ามา เมื่อทาลงบนผิวจึงช่วยสร้างเกราะความชุ่มชื้นครับ อย่างที่ 2 คือสารต้านอนุมูลอิสระ สารที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลในน้ำผึ้งจะช่วยป้องกันความชราของผิว อย่างที่ 3 คือคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย น้ำผึ้งมีคุณสมบัติยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย จึงช่วยให้ผิวสะอาดอยู่เสมอครับ ผมเคยแนะนำการล้างหน้าด้วยน้ำผึ้งให้กับคุณป้าท่านหนึ่งอายุ 66 ปี ท่านมีใบหน้าที่แห้งมากครับ หน้าผากและแก้มแห้งแตก และมีขุยขาวๆเกิดขึ้น ท่านบอกว่ายิ่งแต่งหน้าก็ยิ่งเห็นชัด และทาครีมเท่าไหร่ก็ไม่ช่วย 3 สัปดาห์ต่อมา เมื่อท่านกลับมาอีกครั้ง ใบหน้าของท่านดูเปล่งปลั่ง ขุยต่างๆหายไปเกือบหมด และสีผิวก็สว่างขึ้นหนึ่งระดับ คุณหมอคะส่องกระจกทีไรก็ตกใจทุกที ไม่คิดว่าหน้าตัวเองจะเรียบเนียนขนาดนี้ได้ วิธีการล้างหน้าด้วยน้ำผึ้งนั้น ง่ายมากครับ อย่างแรกให้ล้างหน้าเบาๆด้วยน้ำอุ่น ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับ ใช้น้ำที่อุณหภูมิพอดีที่มือสัมผัสแล้วรู้สึกอุ่น ประมาณ 30 ถึง 35 องศาเซลเซียสครับ จากนั้นเทน้ำผึ้งแท้1ช้อนชาลงบนฝ่ามือ สิ่งสำคัญตรงนี้คือต้องใช้น้ำผึ้งแท้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่มีไซรัปผสม ต้องเป็นน้ำผึ้ง 100% เท่านั้น ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่าน้ำผึ้งแท้ครับ จะเป็นน้ำผึ้งดอกลำไยหรือน้ำผึ้งดอกไม้ป่าก็ได้ครับ เมื่อเทน้ำผึ้งลงบนฝ่ามือแล้ว ให้ถูฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน เพื่อให้น้ำผึ้งนุ่มลง ความร้อนจากมือจะทำให้น้ำผึ้งนุ่มขึ้นครับ จากนั้นค่อยๆทาให้ทั่วใบหน้า ตอนนี้ไม่ใช่การขัดถูนะครับ แต่เป็นการทาเบาๆ เหมือนทาครีม เมื่อทาน้ำผึ้งทั่วใบหน้าแล้ว ให้ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีครับ ในระหว่างนี้สารอาหารดีๆ ในน้ำผึ้งจะซึมเข้าสู่ผิว หลังจากนั้นให้ล้างออกช้าๆด้วยน้ำอุ่น ล้างประมาณ 10 ครั้งก็เพียงพอครับ ตอนแรกล้างอาจจะรู้สึกเหนียวๆหน่อยๆนะครับ แต่พอคุณล้างเสร็จแล้วจะต้องทึ่งแน่นอน ใบหน้าจะรู้สึกชุ่มชื้นและสดชื่นในเวลาเดียวกัน ไม่มีความรู้สึกตึงผิวเลย ผิวจะนุ่มเหมือนกับเพิ่งทาครีมบำรุงราคาแพงเลยครับ มีข้อควรระวังที่อยากจะบอกครับ ข้อแรกต้องใช้น้ำอุ่นเท่านั้น การใช้น้ำร้อนจะทำลายสารอาหารดีๆ ในน้ำผึ้งไปหมดครับ ข้อ 2 การล้างหน้าด้วยน้ำผึ้งควรทำเฉพาะตอนเช้า ตอนกลางคืนผิวเรามีฝุ่นและไขมันสะสมมาทั้งวัน การล้างด้วยน้ำผึ้งอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอครับ ข้อ 3 ช่วงแรกให้ทำวันเว้นวันก่อนนะครับ ผิวต้องการเวลาในการปรับตัว เมื่อคุ้นเคยแล้วก็สามารถทำได้ทุกวันครับ เคล็ดลับที่ 2 คือกิจวัตรน้ำมันมะพร้าว ในตอนเช้าเราได้สร้างเกราะป้องกันผิวด้วยน้ำผึ้งไปแล้ว ตอนเย็นเราก็ต้องทำให้เกราะป้องกันนั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ ในน้ำมันมะพร้าวมีสารที่เรียกว่ากรดลอริก สารนี้คืออาหารของแบคทีเรียชนิดดีบนผิวหนังครับ บนผิวของเรามีแบคทีเรียชนิดดีอาศัยอยู่หลายร้อยล้านตัว แบคทีเรียเหล่านี้ช่วยให้ผิวของเราแข็งแรง การทานน้ำมันมะพร้าวจะช่วยให้แบคทีเรียชนิดดีเหล่านี้เจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ในน้ำมันมะพร้าวยังอุดมไปด้วยวิตามินอ ีวิตามินอ ีเป็นสารที่ช่วยป้องกันความชราของผิวครับ พูดง่ายๆก็คือ น้ำมันมะพร้าวเป็นเหมือนฟิล์มป้องกันผิวตามธรรมชาติที่จะเคลือบผิวเราไว้ตลอดคืนครับ ผมจะบอกวิธีทำให้ครับ ก่อนอื่น ให้ล้างหน้าในตอนเย็น ตอนนี้ก็ให้ล้างด้วยน้ำอุ่นอย่างเบามือเช่นกันครับ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้ว ให้ใช้ผ้าขนหนูซับหน้า แต่ไม่ต้องซับจนแห้งสนิทนะครับ ให้ผิวยังคงความชุ่มชื้นอยู่เล็กน้อย เพราะว่าผิวต้องมีน้ำอยู่บ้าง เพื่อให้น้ำมันกักเก็บความชุ่มชื้นนั้นไว้ได้ครับ จากนั้นเทน้ำมันมะพร้าวลงบนฝ่ามือเล็กน้อย ประมาณครึ่งช้อนชาเล็กๆ ก็เพียงพอครับ ถ้าใช้มากเกินไปจะทำให้หน้ามันเยิ้มนำน้ำมันที่เทลงบนฝ่ามือมาถูให้ละลายด้วยมือทั้งสองข้าง น้ำมันมะพร้าวจะเป็นไขที่อุณหภูมิห้อง แต่จะละลายเป็นของเหลวด้วยความร้อนจากมือเราครับ เมื่อน้ำมันละลายแล้ว ให้ลูบไล้อย่างเบามือจากกึ่งกลางใบหน้าออกไปด้านนอก ตอนนี้ต้องใช้ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆเท่านั้นนะครับ ห้ามถูแรงๆเด็ดขาด เหมือนกับการเล่นเปียโน คือใช้นิ้วเคาะเบาๆ เพื่อเกลี่ยให้ทั่วนั่นเองครับ เมื่อทาน้ำมันทั่วแล้ว ให้รอประมาณ 10 นาทีครับ ในระหว่างนี้น้ำมันจะซึมเข้าสู่ผิว เมื่อครบ 10 นาทีแล้ว ให้ใช้สำลีชุบน้ำอุ่นหมาดๆเช็ดออกเบาๆ ตอนนี้ไม่ใช่การถูแรงๆนะครับ แค่เช็ดออกเบาๆก็พอ วิธีนี้จะทำให้สารอาหารดีๆ จากน้ำมันยังคงอยู่บนผิว แต่ความรู้สึกมันเยิ้มจะหายไปครับ และไม่เปื้อนหมอนด้วย หัวใจสำคัญของกิจวัตรนี้คือเวลาในการดูดซึมครับ ไม่ใช่การรีบถูน้ำมันมะพร้าวให้เสร็จๆไป แต่เป็นการให้เวลาผิวได้ค่อยๆ ดื่มด่ำกับมัน ลองทาที่ข้อด้วยนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว หลังจากล้างหน้า ผมจะใช้น้ำมันที่เหลือบนฝ่ามือนวดลำคอเบาๆ เพราะลำคอเป็นส่วนที่แก่เร็วกว่าใบหน้าครับ ถ้าริ้วรอยที่คอเยอะก็จะทำให้ดูมีอายุได้ มีข้อควรระวังที่อยากจะบอกครับ ข้อแรก น้ำมันมะพร้าวก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่บริสุทธิ์เช่นกัน ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่มีการเติมกลิ่นหอม ต้องเป็นน้ำมันมะพร้าว 100% ครับ ให้ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่า น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์หรือ Extra Virgin Coconut Oil ข้อ 2 ตอนแรกให้ใช้ในปริมาณน้อยๆก่อนครับ ถ้าทามากเกินไปจะรู้สึกมันเยิ้มและไม่สบายผิว ข้อ 3 คนที่เป็นสิวง่าย ไม่ควรทาทั่วทั้งใบหน้า ให้ทาเฉพาะบริเวณที่แห้งเท่านั้นครับ เคล็ดลับที่ 3 คือการล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชู ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เราใช้ส่วนใหญ่ มีความเป็นด่างครับ มีค่า pH ประมาณ 8 หรือ 9 เมื่อเราล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นด่างอย่างต่อเนื่อง ผิวของเราก็จะกลายเป็นด่างไปด้วย เมื่อนั้นเกราะป้องกันผิวจะอ่อนแอ และแบคทีเรียจะแพร่พันธุ์ได้ง่าย จึงทำให้ผิวหยาบกร้านและแดงครับ น้ำส้มสายชูมีความเป็นกรด ดังนั้นจึงช่วยปรับสภาพผิวที่กลายเป็นด่างให้กลับมาเป็นกรดอ่อนๆเหมือนเดิมครับ ผมมีคนไข้ท่านหนึ่งอายุ 67 ปีครับ ท่านบอกว่าใบหน้าแดงและร้อนเผาอยู่เสมอ ยิ่งแต่งหน้าก็ยิ่งแดง แค่โดนลมเย็นๆก็แสบหน้าแล้ว ท่านไปหาหมอมาหลายที่แล้ว แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น พอผมเห็นผิวของท่านก็รู้ได้ทันทีเลยครับ ว่าค่า pH ของผิวสูงเกินไป ผมจึงแนะนำให้ท่านล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชู 2 สัปดาห์ต่อมา เมื่อท่านกลับมาอีกครั้ง รอยแดงบนใบหน้าลดลงไปมาก และอาการร้อนเผาก็ลดลงด้วยครับ ผมจะบอกวิธีล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชูให้ครับ ก่อนอื่น ให้เตรียมน้ำใส่ในอ่างหรือภาชนะที่สะอาด ใช้น้ำอุ่นนะครับ จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูลงไป 1 ช้อนโต๊ะ อัตราส่วนคือน้ำ10 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะครับ อัตราส่วนนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าใส่น้ำส้มสายชูมากเกินไปอาจจะระคายเคืองผิวได้ หลังจากผสมน้ำกับน้ำส้มสายชูแล้ว ให้ใช้สำลีชุบน้ำนั้น แล้วเช็ดเบาๆให้ทั่วใบหน้า ตอนนี้ไม่ใช่การถูนะครับ แต่เป็นการแตะเบาๆ เมื่อเช็ดทั่วใบหน้าแล้ว ให้ล้างออกด้วยน้ำอุ่นอีกครั้ง สุดท้ายให้ใช้ผ้าขนหนูซับหน้า โดยห้ามถู แต่ให้ใช้วิธีแตะเบาๆเพื่อซับน้ำออกครับ ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกยิบๆเล็กน้อย แต่นี่ไม่ใช่การระคายเคือง แต่เป็นกระบวนการปรับค่า pH ของผิวครับ ถ้าแสบเกินไป ให้ลดปริมาณน้ำส้มสายชูลง ในช่วงแรกอาจจะเริ่มจากน้ำ 15 ช้อนโต๊ะต่อน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะก่อน พอผิวปรับตัวได้ แล้วค่อยเพิ่มเป็นน้ำ 10 ช้อนโต๊ะต่อน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะครับ การล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชู ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันครับ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็เพียงพอแล้ว ถ้าทำบ่อยเกินไป อาจจะทำให้ผิวเป็นกรดมากเกินไปได้ครับ น้ำส้มสายชูที่ดีที่สุด คือน้ำส้มสายชู หมักจากแอปเปิลครับ เพราะในน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลนอกจากจะมีกรดอะซิติกแล้ว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างโพลีฟีนออลด้วย ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายครับ ต้องซื้อน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลแท้ๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลผสมใช้ไม่ได้ การล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชูให้ผลดีอย่างไร ข้อแรกช่วยให้รูขุมขนสะอาดขึ้น น้ำส้มสายชูมีคุณสมบัติช่วยละลายสิ่งสกปรก จึงช่วยกำจัดไขมันหรือเซลล์ผิวเก่าในรูขุมขนได้อย่างอ่อนโยน ข้อ 2 ช่วยให้สีผิวกระจ่างใสขึ้น เมื่อเซลล์ผิวเก่าถูกกำจัดออกไป ผิวก็จะดูใสขึ้นครับ ข้อ 3 ช่วยปลอบประโลมผิว เมื่อค่า pH ของผิวสมดุล รอยแดงก็จะลดลง มีข้อควรระวังที่อยากจะบอกครับ ข้อแรก หากมีแผลหรือผิวหนังอักเสบ ให้ทำวันเว้นวัน เพราะถ้าแผลโดนน้ำส้มสายชูอาจจะแสบได้ครับ ข้อ 2 หลังจากล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชูแล้ว ต้องทาครีมบำรุงความชุ่มชื้นเสมอ การทาน้ำมันมะพร้าวตามจะดีมากครับ ข้อ 3 ควรทำตอนเย็นมากกว่าตอนเช้า เพราะการปรับค่า pH ในช่วงที่ผิวฟื้นฟูตัวเองตอนกลางคืนจะได้ผลดีกว่าครับ การทำทั้ง 3 เคล็ดลับนี้ควบคู่กันไป จะทำให้ความเร็วในการฟื้นฟูตัวเองของผิวเปลี่ยนไปครับ ใช้น้ำผึ้งสร้างเกราะป้องกัน ใช้น้ำมันมะพร้าวเสริมความแข็งแรง และใช้น้ำส้มสายชูรักษาสมดุล แต่ทุกท่านครับ ต่อให้รู้วิธีที่ดีแค่ไหน แต่ถ้ายังคงมีนิสัยที่ผิดๆอยู่ก็ไม่มีประโยชน์ครับ สี่อย่างที่ผมจะบอกต่อไปนี้ คือสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดครับ นิสัยต้องห้ามข้อแรก คือการล้างหน้าด้วยน้ำร้อน น้ำร้อนจะทำให้โปรตีนในผิวหนังเสียสภาพครับ เหมือนกับไข่ที่สุกเมื่อใส่ในน้ำร้อน เมื่อโปรตีนในผิวเสียสภาพ เกราะป้องกันผิวก็จะพังทลาย เมื่อนั้นความชุ่มชื้นจะระเหยออกไป ผิวจะแห้ง และสุดท้ายก็จะเกิดริ้วรอยครับ นอกจากนี้น้ำร้อนยังทำให้เส้นเลือดฝอยขยายตัว จึงทำให้หน้าแดง และเมื่อเวลาผ่านไป เส้นเลือดฝอยจะขยายตัวอย่างถาวรทำให้หน้าแดงอยู่ตลอดเวลาครับ ตอนล้างหน้าให้ใช้น้ำอุ่นนะครับ อุณหภูมิที่มือสัมผัสแล้ว รู้สึกอุ่นๆก็พอครับ ประมาณ 30 ถึง 35 องศาเซลเซียสครับ นิสัยต้องห้ามข้อที่ 2 คือการใช้โฟมคลีนซิ่งมากเกินไป ฟองเยอะหมายความว่ามีสารลดแรงตึงผิวเยอะ สารลดแรงตึงผิวเป็นส่วนประกอบที่ละลายไขมัน ซึ่งมันจะละลายไขมันดีบนผิวของเราไปด้วย เมื่อนั้นกรอบป้องกันผิวจะพังทลาย และแบคทีเรียชนิดดีบนผิวก็จะตายไปด้วยครับ การใช้โฟมคลีนซิ่งสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็เพียงพอแล้วครับ ปกติแล้วให้ล้างด้วยน้ำอุ่นเปล่าๆ หรือใช้วิธีล้างหน้าด้วยน้ำผึ้งที่ผมแนะนำไปครับ นิสัยต้องห้ามข้อที่ 3 คือการสครับและขัดผิว การสครับหรือขัดผิวเป็นการขูดผิวชั้นนอกออกไปครับ เป็นการผลัดเซลล์ผิวด้วยวิธีทางกายภาพ ในตอนนั้นผิวอาจจะดูเรียบเนียนขึ้น แต่ผิวจะพยายามปกป้องตัวเองด้วยการสร้างชั้นขี้ไคลที่หนาขึ้น ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไป ผิวจะกลับมาหยาบกร้านกว่าเดิมครับ นอกจากนี้การสครับหรือขัดผิวยังทำให้เกิดบาดแผลเล็กๆ บนผิว แม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่แผลเหล่านี้คือช่องทางให้แบคทีเรียเข้าไปทำให้เกิดการอักเสบ และสุดท้ายผิวก็จะถูกทำลายครับ เซลล์ผิวเก่าไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปบังคับขูดออกนะครับ ต้องปล่อยให้มันหลุดลอกออกไปเอง ถ้าคุณทำตามเคล็ดลับ 3 ข้อที่ผมบอกอย่างสม่ำเสมอ เซลล์ผิวเก่าจะถูกจัดการอย่างเป็นธรรมชาติครับ นิสัยต้องห้ามข้อที่ 4 คือการใช้ผ้าขนหนูถูหน้า ใยผ้าของผ้าขนหนูนั้นหยาบกว่าผิวของเรามากครับ การใช้ผ้าขนหนูถูหน้าจะทำให้เกิดบาดแผลเล็กๆ บนผิว และทำให้ผิวหนังยืดออก โดยเฉพาะบริเวณที่บอบบางอย่างรอบดวงตาหรือรอบปากจะยิ่งแย่ลงครับ การเสียดสีจากผ้าขนหนูเป็นสาเหตุของริ้วรอย หลังจากล้างหน้าให้ใช้ผ้าขนหนูสะอาดซับเบาๆ เพื่อดูดซับน้ำออกครับ ไม่ใช่การถู แต่เป็นการเอาผ้าขนหนูมาแตะเบาๆบนใบหน้า และควรซักผ้าขนหนูบ่อยๆ ครับ ผ้าขนหนูที่เปียกชื้นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแบคทีเรียอย่างรวดเร็ว ควรเปลี่ยนผ้าขนหนูสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งครับ แค่หยุดนิสัยสี่อย่างนี้ ผิวของคุณก็จะดีขึ้นมากแล้วครับ แต่ทุกท่านครับ ผิวพรรณไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นได้ด้วยการดูแลจากภายนอกเพียงอย่างเดียว ต้องดูแลจากภายในด้วยครับ มีสารอาหารที่สำคัญที่สุดต่อสุขภาพผิว 3 อย่าง นั่นก็คือโปรตีน โอเมก้า 3 และวิตามินซีครับ อย่างแรกคือโปรตีน ผิวหนังสร้างมาจากโปรตีนครับ คอลลาเจนก็คือโปรตีน อีลาสตินก็คือโปรตีน ถ้าขาดโปรตีน ผิวจะสูญเสียความยืดหยุ่น และหย่อนคล้อย และต้องทานเท่าไหร่ต่อวัน ประมาณ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมครับ ถ้าน้ำหนัก 60 กิโลกรัมก็ต้องการประมาณ 60 กรัมต่อวัน อกไก่ 1 ชิ้นมีโปรตีนประมาณ 30 กรัมครับ ทานโปรตีนให้ได้ประมาณ 2 มื้อต่อวันก็เพียงพอครับ แล้วโปรตีนชนิดไหนดี อกไก่ เนื้อหมูต้มเต้าหู้ไข่ และปลาถือว่าดีมากครับ อย่างที่ 2 คือโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 ช่วยทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ผิวหนังอ่อนนุ่ม ผิวจะยืดหยุ่นขึ้น และการอักเสบจะลดลง นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิว ทำให้ความชุ่มชื้นไม่ระเหยออกไปครับ อาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 คือปลาที่มีไขมันสูงครับ เช่น ปลาทู ปลากระพง ปลาแซลมอน ทานปลาสัปดาห์ละ 3 ครั้งก็เพียงพอครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยทานปลา ให้ทานน้ำมันงาขี้ม้อนแทนครับ ในน้ำมันงาขี้ม้อนก็มีโอเมก้า 3 สูงเช่นกัน ทานวันละ 1 ช้อนโต๊ะก็พอครับ จะราดบนสลัด หรือใช้ปรุงอาหารประเภทผัดผักก็ได้ครับ อย่างที่ 3 คือวิตามินซี วิตามินซีเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างยิ่งในการสังเคราะห์คอลลาเจนครับ ถ้าไม่มีวิตามินซี คอลลาเจนก็สร้างไม่ได้ นอกจากนี้วิตามินซียังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยป้องกันความชราของผิวครับ อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซี คือบรอกโคลี พริกหยวก สตรอเบอรี่ กีวี ส้ม และมะเขือเทศครับ ทานวันละ 1-2 อย่างก็เพียงพอแล้ว มีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งครับ วิตามินซีไม่ทนต่อความร้อน ดังนั้นควรทานแบบสดๆ จะดีที่สุดครับ บรอกโคลีก็ลวกเพียงเล็กน้อย ส่วนพริกหยวกก็ทานสดๆ ได้เลยครับ จากประสบการณ์ที่ผมดูแลคนไข้มาตลอด 20 ปี ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับ คนที่ผิวดีมีจุดร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง คือทานอาหารอย่างสมดุล ไม่เลือกทาน ทานทั้งโปรตีน ผัก และผลไม้ และดื่มน้ำอย่างเพียงพอด้วยครับ ควรดื่มวันละ 1 ถึง 1.5 ลิตร การดื่มน้ำมากๆ จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว และขับของเสียออกจากร่างกาย กาแฟหรือชาเขียวมีที่ขับปัสสาวะ ซึ่งจะดึงน้ำออกจากร่างกายครับ ถ้าคุณดื่มกาแฟก็ควรดื่มน้ำตามอีกหนึ่งแก้วนะครับ เอาละครับทุกท่าน ผมจะสรุปเนื้อหาที่ได้บอกไปทั้งหมดนะครับ ข้อแรก ตอนเช้าให้ล้างหน้าด้วยน้ำผึ้ง ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นให้เปียก แล้วทาน้ำผึ้งแท้ให้ทั่ว ทิ้งไว้ 3 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น ข้อ 2 ตอนเย็นให้ทำกิจวัตรน้ำมันมะพร้าว หลังจากล้างหน้าในขณะที่ผิวยังหมาดๆอยู่ ให้ทาน้ำมันมะพร้าว แล้วรอ 10 นาที จากนั้นใช้สำลีเช็ดออกเบาๆ ข้อ 3 สัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ครั้งให้ล้างหน้าด้วยน้ำส้มสายชู ผสมน้ำ 10 ช้อนโต๊ะกับน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ แล้วใช้สำลีชุบเช็ดเบาๆทั่วใบหน้า แค่ทำ3อย่างนี้อย่างสม่ำเสมอ ภายใน 1 สัปดาห์อาการผิวตึงจะหายไป ภายใน 3 สัปดาห์ความยืดหยุ่นของผิวจะกลับคืนมา และหลังจาก 6 สัปดาห์ คนรอบข้างจะเริ่มทักคุณว่าไปทำทรีทเมนต์อะไรมา และจำไว้ให้ดีนะครับ การล้างหน้าด้วยน้ำร้อน การใช้โฟมคลีนซิ่งมากเกินไป การสครับและขัดผิว และการใช้ผ้าขนหนูถูหน้า 4 อย่างนี้ห้ามทำเด็ดขาดครับ สุดท้ายนี้ทานโปรตีน โอเมก้า 3 และวิตามินซีอย่างสมดุล และดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะผิวจะดีขึ้นได้จริงๆ ก็ต่อเมื่อเราดูแลทั้งจากภายในและภายนอกควบคู่กันไปครับ หากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ กดติดตาม กดถูกใจ และตั้งค่าการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ล่าสุด ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ